สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิว Bath Bomb หรือว่าผงอาบน้ำ Digimon Adventure 2020 หรือภาคใหม่ล่าสุดนี่เอง เย้ดิจิมอนกลับมารีวิวแล้ว เย้เย้เย้ฮ่าฮ่าหลังจากที่ไม่ได้รีวิวนานนะครับ แต่ว่าสวมเกราะแปลงร่างยังไม่ได้รีวิวต่อเลยเพราะว่าของยังไม่มาพามยังไงกดติดตามหรือ Subscribe พี่ดูแมนเขาก่อน และถ้าคิดถึงของเล่นดิจิมอนเก่าๆ กดตัว i บริเวณนี้ไปย้อนดูได้เลยนะครับ และถ้าพร้อมแล้วก็ไปชม Bath Bomb หรือว่าผงอาบน้ำ digimon adventure ภาคล่าสุดกันเลย เสื้อยืดรีวิวแมนลายใหม่สุดเท่ เพียงตัวละ 299 บาท พิเศษ 2 ตัว 555 บาท สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่แฟนเพจรีวิวแมน ครับผมมา2ซองเหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูแพ็กเกจนะฮะ ว่ามันมีอะไรประกอบด้วยอะไรยังไงบ้างนะฮะ พามนี่นะครับด้านหน้าก็เป็นอากุมอนกับไทจินะครับผมใน costume แบบภาคล่าสุดนะฮะ แล้วเขาก็จะบอกว่าของที่อยู่ใน bath bomb เนี่ย พอละลายออกมาแล้วมันจะเป็นอะไรก็คือดิจิไวซ์แบบใหม่นี่เองนะฮะ มีขนาด 34มิลลิเมตรนะครับนี่นะฮะ ฟ้าสามารถเอามาสแกน AR ได้ด้วยนะครับเป็นพวงกุญแจอย่างนี้ได้ด้วยนะฮะ พาม อันนี้สั่งซื้อมานะครับจากร้านที่เขารับหิ้วจากต่างประเทศอะไรเงี้ยคือของพวกนี้ปกติถ้าพี่รูแมนไปญี่ปุ่นนะพี่รูแมนก็จะสอยมาถ้าเจออะไรน่าสนใจพวก bath bomb เนี่ยชอบแต่เผอิญไม่ได้ไปไปไม่ได้ติดโควิดเงี้ยนะฮะอ่ะภายในก็จะมี6แบบให้สะสมนะครับก็คือของไทจิเป็นอากุมอนกาบูมอนปิโยมอนเทนโตมอนพาวมอนและโกมามอนนะครับผมไม่ครบ8ลายนะฮะ8ลายที่ว่าก็ยังขาดของพาตามอนกับเชลมอนนั่นเองนะฮะ
ไม่ยอมปล่อยเขาเดียวดาย
เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์ช่วยนะคืออันนี้นี่นะครับ bath bomb เนี่ยเราต้องหย่อนในน้ำนะฮะแล้วเขาจะละลายแล้วละลายก็จะออกมาเป็นของแถมที่อยู่ภายในนะครับเดี๋ยวหย่อนไป2อันเลยนะฮะ มาดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ได้ดิจิไว้ไหนบ้างนะฮะ อันแรกนำไปก่อนครับ เฮิบ ปุ๋ม ไปแล้ว ระหว่างรอละลายเราก็มา ดูอีกอันกันดีกว่า สีเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนลูกเทนนิสเลยนะดูดิ <laughs> อย่าไปตีเทนนิสนะโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะฮะ ไอผงอาบน้ำที่ว่ามันคืออะไรครับมันคือเวลาคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีอ่างอาบน้ำกันเกือบทุกบ้านเลยนะทีนี้เขาก็จะเอาเนี้ยหย่อนไว้ให้เด็กอาบหย่อนไปปุ๊บมันก็จะเหมือนเป็นสบู่ด้วยทำความสะอาดร่างกายได้ด้วยแล้วก็มีของแถมด้วยเด็กก็จะสนุกไปกับการอาบน้ำเพราะว่าอาบอยู่ก็จะของแถมก็จะปุ้งลอยขึ้นมานะฮะ ชอบมากนะมารอลุ้นกันโอ้โหตอนนี้กลิ่น หอมมากหอมหวนมากเอาละเริ่มฟู่เหมือนฟองฟู่ <laughs> เหมือนวิตามินเม็ดฟู่เลยนะฮะ ไหนให้ลองฟังเสียงนะฮะหย่อนใกล้มากไม่ได้เดี๋ยวมันโดน ที่มันกระเด็น ไม่รู้ได้ยินชัดกันไหมนะฮะ <laughs> อ่ะลุ้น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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ช่วยคนหน่อยเพื่อความเพิ่มความเร็ว มาเป็นรูปเป็นร่างอันนึงแล้วฮะ ลอยตุ๊บป่องมาแล้ว อีกอันก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ ถ้าใครเคยดูอันเก่าๆ พี่แมนจะมีรีวิวอยู่นะ เดี๋ยวทำตัวไอบริเวณนี้ให้ก็ได้นะครับ เป็นของไรเดอร์นะฮะ มีไรเดอร์เอ็กเซนะครับ แล้วก็มีอื่นๆด้วย มีเซนไตด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะฮะ อีกอันหนึ่งเราต้องช่วยคนเพื่อความเร็ว ออกมาลูกละลายมาละลายมาละลายมาละลาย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  ได้แล้ว2อัน หอมมาก ออกมาแล้วครับ นี่มาดูอันแรก อันแรกคือไหนก็ไม่รู้ มาดูพาวมอนก่อนแล้วกัน น้องพาวมอนนี่นะครับ โอ้ ดิจิไวซ์สีเขียวขอบฟ้านะครับไอ้ใบฟ้าละน้ำเงินนะฮะ ขอบฟ้า จะกลายเป็นเขาที่พาไป ไม่ใช่ <laughs> ขอบน้ำเงิน ต้องกลายเป็นเขาที่พาเอ้ยไม่ใช่ น้องงงอีกเพลงอะไรครับพี่ อ๋อเพลง Body Slam ครับผม <laughs> นี่นะฮะ ก็จะเป็นพิกเซลที่มีสีบ้าง สีดูเลอะเทอะไง <laughs> ไม่รู้มันสีมันไม่ตรง ตามนั้นเป๊ะๆนะฮะ ส่วนตรงนี้คืออะไรนะ นั่นสีไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าตรงนี้นะฮะ ไว้ห้อยพวงกุญแจได้นะครับ ใส่เชือกก็ได้หรือว่าอะไรอะที่มันปกติมันอยู่ในพวงกุญแจ ไอ้ลูกตุ้มอันเล็กๆเหล็กเล็กๆกลมๆเล็กๆอ่ะเอาไปผูกได้นะครับ ต่อมาฮะ อันนี้ สีม่วงเทนโตมอนนะครับผมเฮ้ยเทนโตมอนสีค่อนข้างจะเป๊ะอยู่นะ ฮะสีค่อนข้างจะเป๊ะตามตัวการ์ตูนเป็นแบบพิกเซลแต่มีสี นะครับ สีม่วงครับ ข้างหลังก็เหมือนกันข้างบนก็เหมือนกันนะฮะ เอ๊ะหรือว่าเราดูอะไรผิดของพาวมอนอ๋อไม่ผิดหรอกอ๋อมันไม่ได้ดูเลอะๆหรอกมันดูเหมือนเงาเขาลงสีเงานะแต่ว่าเทนโตมอนมันไม่ได้มีลงสีเงาอะไรขนาดนั้นไง นะฮะ มันก็เลยดูเทนโตมอนดูลงดีกว่าเหมือนกว่าเนอะนะครับประมาณนั้นนะฮะทีนี้มาลองระบบสำคัญที่เขาบอกว่ามันเล่นกับระบบ AR ได้ทีนี้เล่นยังไงมาดูกัน วิธีการเราดูที่หน้าซองมันจะมีเขียนมันจะมี QR code อยู่ตรงนี้นะฮะให้เอามือถือมาส่อง QR code เพื่อโหลดโปรแกรม ครับ มาแล้ว โหลดกดเลยปึ้งนะฮะ ป๊าบแล้วก็จะลิงก์ไปที่เว็บตอนอื่นดาวน์โหลดแอปนะครับผมนี่เขาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เองเลยนะอ๋อ คลิกที่นี่เพื่อเพลิดเพลิน <laughs> โอ้ เอาไงอ่ะ อ๋ออธิบายวิธีการเล่น อ๋อ แล้วยังไง เราต้องดาวน์โหลดแอปก่อนอะ นี่ปะตรงนี้ปะใช่แหละ พามนะครับเดี๋ยวรอติดตั้งสักครู่ โอเค แล้วเมื่อเราเข้าแอปมาแล้วจะเป็นอย่างนี้ฮะนี่สแกนปื๊ดปื๊ดก่อนหน้านี้มันให้ตั้งค่านู่นนี่นั่นนะฮะขอข้ามไปเนาะมาดูการเล่นเลยนะครับสแกนปื๊ดปื๊ดเราเอาไหนก่อนเอาพาวมอนก่อนแล้วกันแต่พาวมอนเนี่ยดูดีๆนะเนี่ยมองมุมนี้ก็เป็นพาวมอนมองมุมนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> เอามาสแกนครับจะเกิดอะไรขึ้นครับน้องพาวมอน เอ้ยนี่ไงล่ะ มีคัดมางี้นะฮะ กลัวโดนลิขสิทธิ์มากเลยนะครับเพราะฉะนั้นพี่แมนอาจจะต้องพูดแทรกเป็นระยะระยะ Cutscene จากในหนัง พาวมอนเปลี่ยนร่างเป็นอ๋อพาวมอนอ๋อพาวมอนเป็น จุกอย โอ้ โจ เกมอนสว่างควงจึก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 มัดมรณะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ จบแล้วครับมีแค่นี้นะฮะอ๋อโอเค นะครับ ถ้าเทนโตมอนก็คงไม่พ้นจะเป็น cutscene แปลงร่างเป็นคาบูเทริมอนฮะมา สแกน นี่มาแล้ว เทนโตมอนเปลี่ยนร่างเป็น เอ้ย แขนใหญ่เอ้ยตัวใหญ่ขึ้นเอ้ยแล้วหัวก็ต้องใหญ่ขึ้นด้วยไม่งั้นจะทุเรศมาแล้วหัวใหญ่มีเขา คาบูเทริมอน คาบูเทริมอน จัดการ ไม่ต้องห่วงโคจิโร่ คุณโคจิโร่จบแล้วโอ้สั้นมากเลย <laughs> ประมาณนี้ครับครับก็จบลงมาแล้วครับสำหรับการรีวิว Bath Bomb Digimon ภาคใหม่ล่าสุดหรือภาค 2020 นะฮะเรียกได้ว่าเป็นของเล็กน่ารักน่าสะสมมากสำหรับแฟนๆดิจิมอนนะครับผมก็อย่างที่บอกไปห้อยเป็นพวงกุญแจได้ด้วยนะครับแล้วก็เอามาสแกนเพลินๆนะเห็น cutscene สวยๆงามๆนะฮะ บางตัวยาวสั้นไม่เท่ากันนะครับผมก็ไม่รู้จะออกมาอีกเวอร์ชันไหมที่แบบอาจจะเป็นคาบูเทริมอนเป็นแอดเลอร์คาบูเทริมอนหรือโทเกมอนเป็นลิลิมอนก็ไม่รู้อาจจะมีก็ได้ไม่ได้ตามข่าวเหมือนกันนะครับ มาถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้พี่แมนด้วยนะครับหน้าพี่แมนอยู่บริเวณนี้อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ให้ด้วยนะและช้าก่อนสำหรับคนที่ชอบดิจิมอนอยากเช็คเสียงกันหน่อยว่าอยากดูรีวิวเครื่องนี้ไหม ดิจิไวซ์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นเองครับทาดา เดี๋ยวเปิดโชว์ให้ดู เฮ้ย โอ้ ดูแสงสิครับ อลังการงานสร้างมาก อ่ะ เอาเป็นว่าขอจบคลิปด้วยอันนี้แล้วกันนะฮะ สวยจริงๆ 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 <laughs> อ่ะ โอเค ถ้าใครอยากดูลองคอมเมนต์บอกพี่แมนจะหาเวลาไปรีวิว เพราะว่าต้องลองเล่นให้มันจบก่อน ไม่งั้นจะรีวิวแบบงงๆนะครับ ก็เล่นจบแล้วจะได้มารีวิวให้ดูนะครับ อยากเช็คเสียงหน่อยว่าคนอยากดูเยอะไหมอ่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ โอ้ยจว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 ยมากจวยมากจวยมาก โอ้ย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 รีวิว Bath Bomb จบด้วยดิจิไวของจริง โอ้ย อยากดูคอมเมนเดอร์ อยากดูคอมเมนเดอร์อุ้ย